ทำทำก่อนได้ไหม ได้ไหม
เอนเตอร์ครับ ค่อยๆกดพี่เก่งมันกระตุก เดี๋ยวก่อน เอ้ยยิ้มเอิกอักเอิกอัก ค่อยๆไป บอกว่าค่อยๆ
ไม่ไม่เลี้ยวมึงไม่เลี้ยวหรอเออมึงจะไปไหนไม่ไม่เลี้ยวหรอ
พี่เก่งเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่ง
เออไอ้นี่ถอยบอกเว้ย
ให้เขาไปก่อนให้เขาไปก่อน
ตัวมึงถ่ายมุมต่ำมั้งเนี่ย
เอนเตอร์โอ้โหน้ำลายยืดเต็มเลย แน่แน่แน่ ไปแล้ว
เดินนะ
เด้อเด้อ อ่อนแล้วเนี่ย
ดีแล้ว
ก็ก็มองธรรมชาติใหญ่
เออ
แล้วไม่ถ่ายหลังลูกทำไมล่ะ
ก็กูวิ่งเฮ้ยเฟอร์นิเจอร์แม่มาเลี้ยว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 
ไปไม่ทันแล้วเร็วเร็ว เร็ว
มึงเลี้ยวไปทางโน้นดิเออ จอดตรงนั้นแหละ
กดรถออกให้เขาว่า
อ๋อสีบีดปกติ เฮ้ยหมาหมามึงควรมานี่ เก่ง เก่งเดี๋ยวลูกร้องหมา เก่งเบาๆ เก่ง
เฮ้ยตอนนี้พ่อถอยรถกัน ดิฟดิฟ
พอไม่ต้องแล้ววิดีโอมึง เละ